สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็ทำการหาข้อมูลเกี่ยวกับเว็บพนันไปเรื่อยๆนะครับจนวันนี้ผมมาเจอกับคลิปคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปที่แฉกลโกงของเว็บพนันนะครับหนึ่งในเกมที่เว็บพนันมักจะมีนั่นก็คือไฮโลนะครับที่เป็นลูกเต๋า3ลูกนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอที่ผมเจอมันเนี่ยคลิปนี้เขาแฉเลยนะครับว่าไอ้ลูกเต๋าที่เราเห็นมันกระโดดด้องแดงด้องแดง ในขวดโหลอะไรพวกนี้นะครับที่มันมีการสั่นสะเทือนทำให้ลูกเต๋าเนี่ยกระโดดนะครับก็เนี่ยมันมีกลโกงอยู่ข้างล่างนะครับซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยนะครับว่ามันมีกลโกงอะไรนะครับ เห็นลูกเต๋าไหมครับมันจะมีเลข555แล้วก็ตรงลูกเต๋ามันก็โชว์เลข555ทั้ง3ตัวเลยนะครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ513นะครับ513ไอเต๋าไอ ลูกเต๋าที่ออกก็513นะครับ263นะครับ263ท่านที่เคยเข้าไปเว็บพนันแล้วเล่น ที่เป็นไฮโลแบบนี้ก็น่าจะเคยสังเกตเห็นนะครับเวลาลูกเต๋ามันกระโดดเนี่ยเลขมันจะเหมือนกับถูกล็อกนะครับก็อันนี้คือข้างใต้ของตัวฐาน ของตัวไฮโลนะครับว่าข้างล่างเนี่ยมันมีอะไรมันมีพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้นะครับด้านข้างนี่ก็จะเป็นแผงวงจรต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับอาจจะเป็นแม่เหล็กก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็มีแผงวงจรแล้วก็โชว์ตัวเลขให้เราดูนะครับว่าเนี่ย ด้านเบื้องหลังเนี่ยพวกไฮโลมันเป็นแบบนี้นะมันสามารถล็อกลูกเต๋าแต่ละลูกได้เลยนะครับซึ่งในตัวลูกเต๋าเนี่ยก็น่าจะมีตัวที่เป็นชิปประมวลผลอยู่นะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะถูกล็อกไว้เลยนะครับเต่าตัวนี้เลข2เต่าตัวนี้เลข6เต่าตัวนี้เลข3นะแล้วพอถึงเวลาจังหวะที่มันเปิดสวิตช์เปลี่ยนลูกเต๋าเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ131ข้างบนก็ออก131แผงวงจรนี้ตัวพวกเว็บพนันมันก็จะไม่ให้เราเห็นนะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นคลิปเบื้องหลังนะครับว่าไฮโลเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ นี่นะครับกระโดดละ161เห็นไหมครับมันสามารถล็อกได้นะครับคุณเล่นเว็บพนันคุณไม่มีทางชนะนะครับ แสงไฟนี้ผมคิดว่าน่าจะทำให้กล้องที่ไลฟ์สดพวกพนันเนี่ยทำให้คนดูไม่สามารถเห็น สิ่งที่ฝังอยู่ในตัวลูกเต๋าได้นะครับ ดูนะครับมันจะมีชิปแปลกๆฝังอยู่ในลูกเต๋านะครับเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆแบบนี้มันจะเป็นน่าจะเป็นชิปนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ ชิปก็จะถูกฝังในแต่ละด้านของตัวลูกเต๋านะครับทำให้เวลาส่งข้อมูลไป ตัวชิปอิเล็กทรอนิกส์ส่งข้อมูลไปทางลูกเต๋าเนี่ยมันก็จะกระโดดเป็นเลขนั้นที่เขาล็อกนะครับ นี่นะครับด้านบนที่เป็นกล้องไลฟ์สดนะครับ ถ้าเกิดเรายิงแสงไฟข้างบนให้มันสว่างๆน่าจะไป ตัวแสงที่ยิงไปตรงลูกเต๋าเนี่ยก็จะทำให้ตัวกล้องไม่สามารถเห็นตัวชิปอิเล็กทรอนิกส์ที่ฝังอยู่ในตัวลูกเต๋านะครับน่าจะเป็นประมาณนี้นะ นี่เห็นไหมครับ ทุกอย่างถูกล็อกไว้เรียบร้อยนะครับ4 5 4นะครับ4 5นี่นะครับ5นี่ก็4เห็นไหมครับการเล่นพนันออนไลน์เราไม่มีทางชนะเจ้ามือได้เลยนะครับเพราะว่าเขาล็อกระบบมาเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับอันนี้นะครับ311 311นะครับก็ลักษณะจะเป็นไปในทางที่ว่าเขาจะสามารถมอนิเตอร์ได้ ว่าคนน่ะถ้าคนที่แทงฝั่ง high ฝั่ง สูงก็คือตั้งแต่6ขึ้นไปนะครับก็จะอยู่ฝั่ง high แต่ถ้าคนที่แทงฝั่งต่ำก็น่าจะตั้งแต่6ลงมาก็อยู่ฝั่ง low นะครับ ก็ถ้าเกิดฝั่งไหนที่แทงเยอะเขาก็จะเทไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำให้ฝั่งที่แทงไปเยอะๆเนี่ยสมมุติว่าฝั่ง high แทงกันมา1,000 คนแต่ฝั่ง low แทงกันมาแค่100คนอย่างเงี้ยเขาก็ล็อกตัวลูกเต๋านะครับให้หมุนไปทางฝั่ง low นะครับซึ่งทำให้ฝั่งที่แทง ฝั่ง high เนี่ยแพ้นะครับแล้วก็จะได้กินเงินฝั่งนั้นมาแล้วเราก็จะเสียเงินให้กับ100คนแค่นั้นเองนะครับได้1,000เสีย100สมมติว่าแทงฝั่ง low สัก 2,000 คนแทงฝั่ง high สัก100กว่าคนก็เทไปทางฝั่ง high นะครับซึ่งทำให้ฝั่ง low เนี่ยเสียเงินเราก็ได้กินฝั่ง 2,000 แล้วก็ไปจ่ายให้แค่100กว่าคนซึ่งโอกาสที่เว็บได้มันก็มากกว่าที่จะเสียใช่ไหมครับอันนี้คือกลเม็ดของพวกเว็บพนันนะฮะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นการปิดแบบทึบเลยนะครับอันนี้จะสามารถโกงง่ายมากเลยนะฮะซึ่งเราไม่รู้ว่าข้างใต้ฐานเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับมันก็อาจจะมีเหมือนกันเลยเหมือนกับไอ้อันแรกนะครับนี่นะครับแต่แค่ เรามองไม่เห็นไอ้พวกแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมันมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับซึ่งผมคิดว่าแบบนี้มันโกงง่ายมากเลยนะครับอย่าเผลอไปเล่นกันนะครับ เล่นไงก็เสีย แล้วต่อไปนะครับมีแบบรีโมทด้วย นี่นะฮะ มีปุ่ม A B C D นะครับล็อกตั้งไว้เลยนะครับว่า A ให้สูง B ให้ต่ำ C ให้สูงอะไรพวกนี้นะครับแต่พยายามให้เลขมันไม่เหมือนกันแต่ก็จะไปในแนวทางของฝั่ง High แล้วก็ฝั่ง Low นะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยสามารถกดได้เลยนะครับตึ๊ดเนี่ยเอาสูงเอาตามมาสามารถล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบรีโมท2ปุ่มนะครับ ก็น่าจะเป็นฝั่ง high กับฝั่ง low ไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครแทงฝั่ง ถ้าเกิด user เนี่ยเทไปทางฝั่ง high เยอะนะครับ แต่ฝั่ง low เนี่ยคนแทงน้อยกว่า แล้วก็กดให้รีโมทมันทอยเต๋าไปที่ฝั่งที่ low นะครับทำให้ฝั่งที่คนแทงสูงกันหลายคนเนี่ยแพ้นะครับ สรุปนะครับก็ใช้วิธีการนะครับในการที่ดู user นะครับว่าฝั่งไหนเนี่ยคนลงกันเยอะ ถ้าฝั่งสูงเนี่ยลงกันสักหลักหมื่นคน แต่ฝั่ง low ลงกันสักพันหลักพันคนเนี่ยเขาก็จะกดรีโมทนะครับเพื่อให้ลูกเต๋าเนี่ยไป ออกฝั่ง low นะครับ ซึ่งจะทำให้หลักหมื่นคนที่เขาแทงฝั่งสูงเนี่ยเสียนะครับ แต่เขาจะเสียตังค์ให้กับฝั่งคนที่แทง low เนี่ยแค่หลักพันเท่านั้นนะครับ แต่ส่วนต่างที่เขาได้กินจากฝั่งที่แทงฝั่งสูงเนี่ยก็จะเยอะเหมือนกันนะครับ เยอะกว่ามาจ่ายให้ฝั่ง low ที่แทงแค่หลักพัน แต่ไปแทงฝั่ง high เนี่ยหลักหมื่นคนส่วนต่างเว็บก็กินไงครับ แค่นี้เองง่ายมากนะครับ การเลิกเล่นพนันคือสิ่งที่เราสามารถจะชนะเว็บพนันได้นะครับ นี่นะฮะดูนะครับดูเขากด ดูนะครับ ตอนที่เขากดเนี่ยเขาจะปล่อยลูกเต๋าลงมาแล้วเขาก็จะกดปุ่มค้างไว้นะครับ อันนี้คือน่าจะต่ำนะครับ3 4 5 6 6ต่ำหรือสูงผมไม่รู้นะ แต่ ทุกครั้งที่เขาปล่อยลองดูนะครับ นี่นะครับ จังหวะปล่อยนะครับ กับจังหวะกดมือ กับจังหวะกดรีโมทคอยดูนะครับ ปึ๊บ เขาจะกดพร้อมกับปล่อยนะครับ ก็มันจะเนียนๆหน่อยนะครับ อัน ปุ่มที่เขากดน่าเป็นฝั่ง low มั้งครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาอาจจะเซตมาเรียบร้อยแล้วว่าปุ่มเนี้ยฝั่ง low นะ ปุ่มเนี้ยฝั่ง high นะ ฝั่งสูงฝั่งต่ำนะ สรุปนะครับ การเล่นไฮโลผ่านพวกเว็บพนันออนไลน์นะครับ คือทุกอย่างเขาล็อกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคุณจะพยายามเล่นขนาดไหนแทงสูงแทงต่ำเติมเข้าไปเท่าไหร่เพื่อที่จะชนะเว็บนะครับ ซึ่งแน่นอนคุณไม่มีทางจะชนะเจ้าของเว็บได้นะครับ ทางเดียวที่จะสามารถชนะเว็บพนันพวกนี้ได้คือคุณเลิกเล่นนะครับ นั่นแหละคือคุณชนะแล้ว คุณมีเงินแค่หลักพันหลักแสนหลักหมื่นจะไปสู้กับเจ้าของเว็บที่มีทุนเป็นพันพันล้านนี่มันยังไงเราก็ไม่มีทางจะชนะอยู่แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนง่ายที่สุดคือเลิกเล่นนะครับ ซึ่งมันอาจจะฟังดูยากนะครับ แต่มันทำได้นะครับ เพียงแค่คุณเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ แล้วก็อย่าเอาเงินไว้ในบัญชีธนาคาร อาจจะฝากแฟน ฝากพ่อฝากแม่นะครับ มันก็มีหลากหลายวิธีที่จะทำให้เราเลิกเล่นการพนันนะครับ ก็ลอง คิดหาวิธีกันนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าเกิดผมเล่นพนันออนไลน์เนี่ย ผมจะตั้ง limit เอาไว้ ซึ่งตัวผมไม่เล่นนะครับ ผมแค่แนะนำเฉยๆ ผมแค่สมมุติบทบาทว่าผมเป็นคนที่เล่นไง ก็ขอให้ทุกคนที่เล่นพนันนะครับ ตาสว่างตื่นกันได้แล้วนะครับ เว็บพนันพวกนี้เราไม่มีทางชนะแน่นอน ทุกอย่างที่เป็นออนไลน์นะครับ คนที่เป็นเจ้าของยังไงก็ได้เปรียบเราอยู่เสมอนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนที่เล่นพนัน เลิกเล่นกันได้แล้วนะครับ เพื่ออนาคตที่สดใสของทุกคน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม